สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ Jakkapun Channel นะครับ นะวันนี้นะครับผมจะพามาชมเครื่องเสียงนะครับพร้อมกับไฟประดับ นะซึ่งเป็น เครื่องเสียงที่ผมใช้รับงานเองนะครับ นะให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชม บรรยากาศข้างในนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปพร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ผมตั้งทั้งไฟประดับแล้วก็ ตั้งเครื่องเสียงอยู่บริเวณบ้านงานเจ้าภาพนะครับ บ้านงานเจ้าภาพก็มีการตั้งเวทีหมอลำด้วยนะครับ แต่ผมก็รับเฉพาะ เครื่องเสียงอย่างเดียวนะครับ แล้วพาชมบรรยากาศ ไปเรื่อยๆนะครับ
หลวงพ่อมัน พระอรหันต์ กำเนิดที่บ้าน
อันนี้บ้านเจ้าภาพนะครับ
ที่เมืองใหม่ใน ปัจจุบัน เป็นคนอุบล บิดาคำพวงแม่นางจัน
อ่า งาน ทำบุญฉลองนะครับ
สามเดือน วันเกิดของท่านยี่สิบหกมกรา
บรรยากาศประมาณนี้นะครับ
หัวใจมัน สนเชื่อด้วยความตั้ง
อ่า อันนี้เป็นเครื่องเสียงที่ผมตั้งนะครับ
สละทางโลกขอไป
อ่าชุดนี้นะครับ มีเบส
เดินตามรอยพระศาสดา
แปดดอกนะครับแล้วก็ กลางสี่นะครับมอนิเตอร์สี่ดอกนะครับ
แสงธรรมศาสตร์ส่อง
อ่า
กิจวัตร
อันนี้เป็นมอนิเตอร์นะครับ ใช้สี่ตัวนะครับมอนิเตอร์ ใช้ทั้งหมดสี่ตัว อ่าเดี๋ยวนี้นะครับผมจะพามาดู ระบบที่ใช้ขับเล่นนะครับ อันนี้เป็นชุดที่ใช้ออกงานประจำนะครับชุดนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวจะให้ น้องผมเป็นคนรีวิวให้ดูนะครับว่าใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็บรรยากาศสดๆเลยนะครับอยู่ในงานเลยตอนนี้ อ่าเดี๋ยวมาดู เอาไล่จาก เอามิกเซอร์ก่อนเลยนะครับ อ่า
มิกเซอร์เป็นของเอ่อเป็น power mix ครับ แต่ว่าเป็นใช้แค่สัญญาณออกเล่นเป็นแบบ big ไมเอ้ mix ใบ ของ Sound Base นะครับพี
อ่าซาวเบสนะ
เอ็ม พี เอ็ม พันสอง มี ดี เอส พี ในตัว แล้วก็ ถ้าเป็นชุดนี้ก็จะมี ปลั๊ก rack ของคมสันนะครับผม ไมค์จะเป็น เออ ไมค์จะเป็นของ Shure สองสี่ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว Microtech กองเจ็ด ตัวนี้จะจูนในคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ตัวนี้จะมี มี Echo ในตัว มีกันหอน แล้วก็มี อี คิว อี คิว รู้สึกจะจะสิบห้า band นะครับ แล้วก็ ปรับได้หลายอย่างในนี้ แล้วก็ ตัว Equalizer จะเป็นของ ดี บี เอ็กซ์ สิบห้า band นะครับ ชั้นเดียว คอจะเป็น ดี บี เอ็กซ์ สามทาง แต่ว่าเล่นเป็นระบบสองทางเนาะ อันนี้จะเป็นปีติด rack ไว้เฉย ส่วนขุมกำลังก็จะมี ตัวนี้จะไว้ขับมอนิเตอร์เป็นสี่ channel แต่ว่าได้ใช้แค่สาม channel นะครับ ตัวนี้ จะอยู่ประมาณ เอ่อเจ็ดร้อยวัตต์ สี่โอห์ม
เจ็ดร้อยวัตต์
แล้วก็
สี่ช่องเนาะ
ใช่
ชุดขับ พี เอ นะครับ
ชุดขับ ลำโพง พี เอ ก็จะเป็น ประดิษฐ์เจริญซาวครับ ตัวพันวัตต์ ตัวนี้เอาไว้ขับชุด พี เอ ลำโพงแขวน แล้วก็ ตัวนี้มอนิเตอร์เนาะจะเป็นขับมอนิเตอร์สี่ channel แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น Microtech พันห้าร้อย ดี นะครับ ตัวสี่ channel เนาะมันจะ channel ละประมาณ สองพันห้าร้อย วัตต์ เอาไว้ขับเบสแปดใบ channel ละสองใบเนาะ ครับผม
อ่านี่นะครับ อ่า ก็เสียงก็ประมาณนี้นะครับ
ไว้รองน้ำตา
ตัวตู้นี้เป็นตู้ของ
ของน้องชบา
สั่งมาจากอุบลนะครับ
ถ้าอก
อุบลซาวมิวสิก
เมื่อไร
อ่าตู้เบสก็ยังมีอยู่หลายสูตรนะครับ
หลงเพลิน
ผสมกันไป
สักวันจะต้องร้องไห้ กลับก่อนจะสายห่วงเจ้าจะตายทั้ง
ไม่รู้ว่าน้ำเสียงจะเป็นยังไงนะครับ ไม่อัดเสียงไม่แน่ใจว่าจะอัดเสียงได้หรือเปล่า
เมื่อก่อนเคยมีตัวเจ้า
เบสแปดกลางสี่นะครับ
พี่เคยหยอกเย้า เจ้าเล่น เคยกอด ความกล้าจะเข้าไปคุยอย่างทรงนี้ อ๋อ
ไม่มีแม้คำวอนผมบังอ่อนให้มันกินเน่ อย่าได้กังวล คนจนที่กินข้าวแกง ไปเกิดไปกินของแพงนอนหนุนใบแดงให้มัน ได้โปรดถนอมใจนางอย่าเจิดจางระวังแก้มแดง รักจริง อย่าให้ใครชิงตำแหน่ง โปรดรักษาแก้มแดงเพราะคนกายแรงจะไป แต่งงาน รอรับน้องท่านต่อไปนะครับ
ครับผมก็จบ ลงไปแล้วนะครับสำหรับการรับงานนะครับ เครื่องเสียงพร้อมไฟประดับ ระยะเวลา สามวันสองคืนนะครับ ส่วนการขนเนี่ยผมก็จะใช้รถยนต์ขนทั้งหมดสองคันนะครับ สามารถ เข้ามาคอมเมนต์สามารถ แนะนำได้นะครับ นะสุดท้ายผมก็ฝาก ติดตามฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Jakkapun Channel ของผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ